สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกค่ะ
เฮ้ยรถใครนี่คันนี้
เอา ไปออกสวัสดี
อันนี้คืออะไรครับ
นาทีนาที
ครับพบกับช่างพงนะฮะ
นะ
มาแล้วของเรา
มาแล้วจัดสิ
โอ้โหอะไร
จัดสิ
ซอยจุแล้วก็
เดี๋ยว
ซอยจุ
เนื้อหมู
แบ่ง
ซอยจุ
ก็แล้วแต่นาทีอันนี้
ไปย่างในสวนยางให้เขาโลนึงแล้วที่เหลือกินนี้นะแม่นะ ไปอย่าให้ไปให้เสีย แม่วางนี้ก่อน
วางไหน
ทำตรงนี้เลย
เครื่องครัวผมไม่มี
แล้วก็ ฮะ
เครื่องครัวผมไม่มี
ก็ไปดูสิ
แล้วไงเอาแล้วไง
ไปสวนยางป่ะ
ไปก็ไป
ไปสวนยาง
เออ
ไป
ไปนู่นแหละ
เออนะ
ว่าเครื่องครัวผมไม่มี
ไปแล้วพี่แดง
ฮะ เครื่องครัวอยู่นี่เขาหอบไปทิ่มบุรบ
เพิ่นเอาไปจำปาดงหมดแล้ว
เอาผมขนไปโน่นหมดแล้ว มันไม่มีอะไร
นี่ไก่ตีครับก็เป็น
งั้นก็ไปกินบ้านใคร
เนื้อ
ใช่
บ้านพี่แดงก็ได้
ไปบ้านป้าแดง
ป้าแดง
ผู้ใหญ่
ก็ได้
ป้าแดงดีกว่า
เอาอะไรมาให้นะ
นะ
ไป
นี่นะทุกท่านเนาะ
ไปบ้านป่าแดง
ไป
ไป
ไปตอนนี้เลยเหรอ
<laughs>
ไปเลย ไปเลยสิ
ไปเลยไปเลย
รีบเลยครับรีบเลย
ยังไม่ได้ลำ
ลำห้าไปแล้วก็ไปลำ
รับก่อน
กินก่อน
ไปเดี๋ยว
กินก่อนแล้วค่อยลำ
มันจะลุกยากเนาะ
กินแล้วมาลำแป๊บเดียว
โอ้
ไปแล้วมันจะลุกยาก
โห
<laughs>
ยายจำลองบอก
มันจะลำท่าไหนวะ
เอาไงดีครับเอาไงดีครับ
คุณยายบอกให้ผมไปแล้ว
อ้าว
ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว
กำลังปรึกษากันนะครับ
4 โมงกว่าบ่
4 โมง
4 โมงแล้ว
4 โมงครึ่ง4 โมงครับ
4 โมงแล้วเนาะ
แอดมินยังไม่เลิกงานเราไม่ได้
เออต้องแอดมินเลิกงานก่อน
โน้
ไปก่อนก็ได้ปะ
เอาน้ำปลามาคนนึง
ไปกินก่อนก็ได้ออกมาง่ายอยู่กินแค่จุก็มา
น้ำปลาพี่คนนึง
ครับผม
ไม่ต้องกินอะไรหรอก
นี่จุก่อนแล้วค่อยย่างทีหลังเนาะ
แล้วค่อยมาย่าง
จุนะครับ
มาแมงทับภูมีไหมอันแช่นี่นะ
มีหมดเลย
เออไป
มีหมดแล้ว
สัน
มีหมดไปนะครับไป
โอ้ยบ้านพี่แดงมีอยู่แล้ว
พ่อ ฮัลโหลหัวหน้า
เอา
หัวหน้า
ยังไม่ได้ยิน
5 โมงเด้อ5 โมงหัวหน้า ชุดตลอดไปเด้อ รู้เรื่องกับเบื้องราวลำครั้งแรก ลำให้ด้วยนะให้ติ๊บ
โอ้โหย
โอ้ตาจะลำบ่วันนี้นะ
ลำเป็นหรือเปล่าตา
เอานุมาถึงแล้วเนาะนุ
โดย
ลำเป็นหรือเปล่า
มาฮอดแต่เหิงบ่เจ้า
เนี่ยดู เนี่ย ตะกือ
เอาแล้วตานะคะ
เป็นไงเป็นไง
เอายังไงตายังไงยังไง
ผ่านเปล่า
ขอเพื่อเงินเราทำได้ทุกอย่าง
ผ่านเปล่าผ่านเปล่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆตา โอ้โห
ยังมาเด็กแล้ว
เอาลำหน่อยสักหน่อย
เดี๋ยวรอรำพร้อมกันมาพี่
เ
เดี๋ยวรอกัน
มาพี่
ดี๋ยวจะได้ดูนะฮะพ่อตา
มาพี่
ได้
ผม
สัมภาษณ์แน่
ลำครั้งแรก
พ่อตา
มาพี่สัมภาษณ์แน่
มาทำเราครั้งแรกนะครับ พ่อนี่ไปไหนพ่อนี่ไปไหน
พักแล้วเพราะว่าหลายรอบแล้วพ่อวันนี้
ซอยจุนะครับ
แล้วมากินน้ำกันแน่
เดี๋ยวแกก็จะมาอยู่เรากินก่อนเลยแกไม่ให้ห่วงหรอกเรื่องกิน ไปสองรอบไปได้วันนี้นะไปเตางอยนะเออ
สองรอบเลยเหรอ
ผมไปดำนามาเนี่ย
ใช่ ไปดำหน้าไผมา
จะเป็นลมเลย
จะเป็นลมเลย
เป็นลม
ไม่น่าหาเรื่องเลย ขึ้น
<laughs>
ไปดำนาย่าสิบ่ ได้จักมัดเจ้า
อายมอายม
อายม
หาเรื่องใส่ตัวเอง
โอ้ไปนาแม่ยมบ่โอ้เสียดายข่อยบ่ได้ไปเนาะ
หาเรื่องจะเป็นลมเมียจะได้ก็ไม่รู้เนี่ย แค่เดินก็เหนื่อยแล้วไม่ต้องดำหรอก
<laughs> โอ้ย
ก็แดดมันแรงไง
แค่เดินเข้าไปนาก็เหนื่อยแล้วแม่
บ่
โอ้แดดมันแรงแล้วก็มันก้มขึ้นก้มขึ้นติดพุงไง
เนื้อ สดนะพี่น้อง
แต่ก็รอดมาได้ใช่ไหมครับ
มาถึงเนี่ยจะเป็นลมบอก
โอ้โห
จะมาต่อยขอน้ำด่วนเลย
อืม
มันเหนื่อยนี่สิครับเรามีจุนะแม่นะวันนี้
มีจุ
ไป
ไปไปไป
ไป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 
ไป ไปไปไป
โหเร่งเลยนะครับ
ไปไปไปก่อน
ไป
จุมาต้องเร่ง
ไปดิ
เดี๋ยวไปที่หลัง
เลยนะครับ
ไปบ้านคุณแดงบ่
เพราะอะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยวยังไม่ถึงแปด
บ้านตาแดงบ่ ฮะ
เดี๋ยวไม่ออฟเอาอะไรมาไม่ถึงแปด
ไปต้องบ้านต้องไปบ้านป่าแดง
บัตรปลาแดง
เพราะว่าผมไม่มีเครื่องครัว
เจอกันบ้านป่าแดงนะครับ
ชีวิตมัน
ผมเอาไปหมดแล้วนะ
ถ่ายได้ใช่ไหมครับ
โอ้2 ขวด 3 ขวดแล้วนะพี่
เหนื่อยแม่ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมคนดำนาเขา เหนื่อยจริง
อืม
เดี๋ยวจะมีการแข่งดำนานะ
โอ้แม่จะลงอยู่สมัคร
ใครได้ที่หนึ่ง 500
ลงสมัครไหม
เอาแล้วไง
ที่ สอง 300ที่
อันนี้
แข่ง
สาม
แดง
วัน
ดำนาแข่ง
200
ไหนจะให้สปีด
ดำนาครับ
วันไหนพร้อมบอกใครถึงคันนาไว้ก่อน
นี่ โอ้ยไปดำ
ได้ 1,000 บาท
ได้ก่อน ได้หนึ่งได้
แต่ถ้าคนไหน ยังไม่ถึง
ได้เท่าไหร่นะแม่
ไม่ถึงคณาเขาก็ไม่
เออ
เอาเครื่องเสียงไปด้วยเด้อ
จ่าย โหผิด
เพราะว่าเราจะเปิดแล้วก็ดำไปเลย
เออ ใช่
มันต้องมีเกมเนาะมันถึงจะสนุก
เอาไม้พร้อมนะไปเนาะเอาไม้นะไปดำใช้ไปดำหน้าไผ่
เอาไหม
นาใครครับนา
หน้าลุงบ่หรือหน้าใคร
ดูก่อนว่า
หน้าช่างพงก่อน
เมื่อไรหน้าช่างพงเอาถามซะก่อน
โอ้เสร็จแล้วครับนาผมเสร็จแล้ว
เวน
โอ
หน้าแม่ก็ได้หน้าข่อยก็ได้
้
ฮะ
เออหน้าแม่ก็ได้
นาแม่เนาะ
นาไม่ออฟนะครับ เดี๋ยวมีแข่งนะครับ
นึกว่าจะไปนาลุงบ่
โอ้น่าจะสนุกนะครับ
น้ำไม่ออกก็ได้
เออโอเค
น้ำออกก็ได้เนาะ
ใจสีมูนอุ้ยปุยเนาะ <laughs>
ไปนาลุงคือสิบไปเพราะว่าไกลถ้าอยู่แถวนี้นะ
เอาหน้ากกอกนี่ละ
กอกนี่แหละชาวบ้านยาชงอาชีนี่เนี่ยมันไม่พีเนี่ย แต่แม่พีดำไวมาก
โอ้ยแม่เสียกลัวจะแพ้อยู่แต่แม่ก็ไม่ยอมนะ
อู้แม่พีมันเก่ง แม่พีเก่ง พี่เห็นดำแม่พีไปหน้าบ้านลุงแล้วผมอยู่นี่อยู่เลย
อืม
แม่พีดำเก่ง
แต่แม่ก็จะไม่ยอมสู้เต็มที่
อย่าลองอ่ะยอมเปล่า
ไม่ยอมไม่ลองก็
ยอม
ฮะ
ฮะ
ยอม
เพราะอยากให้คนอื่นได้คลิป
เออ
ยอม
ไม่ใช่ดำไปหน้ามืดไม่เอานะเดี๋ยวผมไม่โทรหา 1669รอไว้
ลองดูก่อน นี่ลองดูก่อนไม่ค่อยมาดูถูกนะ
นี่นี่
ใครรางวัลที่หนึ่งได้1,000บ่
ที่หนึ่ง500
ที่หนึ่ง 500
ที่สอง
เปลี่ยนไหมเมื่อ
นะครับ
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่
กี้นี่คือได้ยินว่าฟันมา
<laughs>
ที่หนึ่ง500ที่สอง300ที่สาม200
โอ
ที่โล100
้
ที่โล100
พอให้เป็นกำลังใจว่าไม่อันนี้
ให้รางวัล
โอเค
เฮ้ยใจเย็นนะโอ้ย
เขาพอแล้ว
โอ้ยหัวหน้าไม่รอกูเลย แล้วเจท่านนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดนะครับนี่ก็มีจุมานะแม่มีอะไรมั้ง
ฮะ
เอากระแตง
อันนี้เนื้อ
โอ้ไม่ได้เลย
หมู
อันนี้หมูก็มี
ย่าง
ทำไม
อันนี้แตง
หมักแตงหอมมี
บักแตง นะ
หอมมี
หอมก็มีข้างล่าง โอเคสิครับเดี๋ยวเราไปกัน
โอ้ทุกวันนี้มันต้องขายตำมะฮุงแกงหน่อไม้เลยเนาะ
นะครับ เราไปกันที่
มาทำ YouTube เลยเนาะ
ไร่พี่แดงนะครับนะเพราะว่าช่างพงไม่มีเครื่องครัว
ทำไมก้อนนุ่นขายตำ
นะครับเดี๋ยวไปไร่พี่แดง
บักหุงอยู่แถวนั้นน่ะช่างพง
สวนยางพี่แดงนะครับพี่แดงเขามีเครื่องครัวนะครับทุกท่าน
เดี๋ยวไปขายที่จำปาดงค่ะแม่
ไปเลย
<laughs>
แม่นำไปก่อนเลยนะพี่แดงก่อนเลย รถแม่อยู่ไหนอะ ฮะ
ไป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 นาที
ไป
โอเคครับผม
ไปสิครับ
ซอยจุนะครับ
อะไรข้างหลังนั่นน่ะ มาแล้วค่ะ ซอยจุมาแล้วเด้อ อันนี้จากบอสนทีนะคะ ซอยจงซอยจุค่ะมาแล้วค่ะ อันทางใดเฮาสิกินกัน โอ้ย คุณแดง โอ้ย
ไม่ต้องถ่ายสุสาน
โอ้ เข้าใจ เข้าใจ อ่ะ
ไปรุ่น
เอาไว้ไหนแมงทับพลู
เอาวางไว้ที่โต๊ะ
นี่นะคะ มาแล้วค่ะนะคะ ก็จะทำกินกันเนาะ
ทำกิน
ที่บ้านคุณแดง ยังอยู่บ่ต้มไก่หั่น
ก็เหลือแต่น้ำนี่นะ เหลือให้มีหลักฐานให้เห็นอยู่
ไก่บ้านบ่คะ
ใช่
โอ้
ที่ยายบอกว่าตำรวจมา
โอ้ ตั้งแต่ปางพุ้นละ
ใช่ไหม
ใช้คำว่าปางเพราะว่ามันนาน
แล้วก็ยายจะวิ่งไล่จับเนาะ
<laughs>
โอ้โห นี่ครบเลยนะ โอ้โห
ครบหมด ครบหมด ตรงตรงแตงๆ เดี๋ยวเขาก็ตามมานี่แหละ
เนาะ
เดี๋ยวไปดูหม้อไก่ซะก่อน
หม้อไก่เนาะ เอามาดูเลยหม้อไก่เนาะ มีให้เห็นอยู่นะครับ
มีแต่หม้อใช่ไหม
โอ้ โอ้โห เป็นไง
<laughs> กินอร่อยมาก
โอ้โห อร่อย ซดน้ำ ยายแกใส่
ซดน้ำโกโก้เนาะ โอ้ย มาสร้างว่าหลายวันนี้
ซดน้ำกัน
เดี๋ยวเขาก็มาที่นี่กันแหละค่ะ อันนี้บอบ้านคุณแดงนอน
ใช่ นี่ผมนอนนะ แบบอนาถาที่สุดแล้วผมนอน
มันอนาถาที่ไหน มันเย็นสบาย
เย็นสบายตรงไหน
หนูก็ยังนอนแบบนี้เลย
เนาะ ไปนอนตรงไหน
อ้าว บ้านไร่ แบบนี้เลยหนูน่ะ
เนาะ บ้านมีไม่นอน บ้าน
ไม่นอนค่ะ ไม่นอน เพราะว่าบ้านมันไม่สงบเงียบ
เนาะ แต่ที่นู่น
นี่
ยังไม่มีใครนอน
บ่
ก็รอหาคนมานอนอยู่
ถ้าเช่านี่เท่าไหร่คะนี่ ต่อคืนนี่
เอาต่อคืน 350
แล้วมีอะไรบ้างคะ
มีครบทุกอย่างไง
มีครบทุกอย่างเนาะ
ก็มีหมอน มีผ้าห่ม มีที่นอน มี
พัดลม พัดลม
มีหมด
โอ้
ครบ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นมีน้ำอุ่นนะ มีชักโครก
โอ้ มีครบหมดเนาะ ครบที่ ในห้องนะ โอ้ ล็อกไว้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
ล็อกไว้สิ ผมจะไม่ให้ใคร
ถ้ามีคนมาเช่าแล้วก็เปิดให้ใช่ไหมคะ
เขาก็จะอยู่ของเขา
โอ้ สุดยอด
ใช่ไหม เขาก็จะอยู่ของเขา อยู่
ถูกต้องเลย นี่นะคะ
เขาก็อยู่
ถ้าใครอยากจะเช่าก็มาที่คุณแดงตรงนี้เลยเนาะ
ใช่ ใช่ แต่คงจะไม่มีแล้วล่ะเนาะ
มีค่ะ เพราะว่าเราจะได้เที่ยวไปเที่ยวมาบ่อยอยู่
เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนาะ
ค่ะ
ถือว่า โอ้ นี่รถใหม่มาก
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ
ใหม่